ค่ะ เดี๋ยวมาต่อนะ ถัก แบบนี้นะคะ 2แถวแล้วเห็นไหม ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยยาวไป 2แถวแล้ว อันนี้คือเราจะมาจบแถวนะ ก็โซ่2ก่อนนะคะ แล้วก็แทงลงไปค่ะ แล้วก็ดึงลอดออกมาเลย อันนี้คือจบแล้วนะ จบแถวของที่ว่าทำลาย เนี่ยค่ะ เสร็จไป1ชั้น แล้วก็ มาขั้นด้วย2แถวเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มันยังอยู่ในช่วงใต้วงแขนนะคะ สังเกตดูนะ เพราะว่าใต้วงแขนเนี่ยเราจะทำลายตรงนี้เราทำลายแบบนี้มันไม่ได้ มันจะไม่ได้ขนาดที่เรา แบบนี้ค่ะ เราจะใช้อีกลายหนึ่งก็คือตัวนี้ แต่ทีนี้ตัวนี้ค่ะ พอในชั้นถัดไปเนี่ย เราจะต้องทำตรง ให้ได้กับแถว ตรงกับแถวนี้เนาะ ส่วนช่วงตรงระหว่างตรงนี้ค่ะ เรายังเหลือเนื้อที่อยู่ คนถักก็เลยใช้วิธี จะถักติดกับตรงนี้ 2หลักตรงนี้ แต่ทีนี้เราจบงานด้วยแถวนี้ เราก็เลยจะลงตรงนี้1หลักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำแบบนี้เหมือนกัน จะทำ2ช่องนี้ นะคะ วิธีการทำนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวพอชั้นถัดไปเนี่ยมันก็จะง่ายแล้ว มันจะตรงแถวแล้ว ดูนะคะ ก็จบตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ 3นะคะ แล้วก็ลงไปใน1ช่อง นี่ค่ะ ลง1ช่อง เพราะเราจะทำ2ช่องใช่ไหม แต่2ช่องเนี่ยเราจะลงตรงช่องนี้ ช่องนี้กับช่องนี้ก็คือจะให้ติดกันตรงนี้เลย 2ช่องก็จะลงช่องนี้กับช่องนี้นะคะ พอเราถักมาจนถึงนะเราจะลงช่องนี้กับช่องนี้ ทีนี้พอเราจบงานตรงช่องนี้เราก็จะเหลือช่องหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเราถักจนมาถึงสุดนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวพอชั้นถัดไปเนี่ยมันก็จะตามลายมาแล้ว มันก็จะง่ายแล้ว ทีนี้ก็ลงตามลายไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงหลัก แต่ถ้าใครงงอะค่ะ ตรงช่วงใต้วงแขนเนี่ย งงก็เว้นไปเลยก็ได้ค่ะ เว้นเป็นช่องสี่เหลี่ยม ลงแค่เป็นช่องสี่เหลี่ยมมาจนถึงลายตามลายเลย ตามนี้เลยก็ได้ ตรงระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้ คุณเว้นไปอย่างนี้เลยก็ได้ ถักแบบนี้ค่ะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ยาวมาเลยก็ได้ ไม่ต้องทำลายนะ ถ้าคุณงงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่จะทำลายก็คือ อย่างที่บอกคือจบงานตรงนี้ แต่ว่าเราจะลงลายช่องเนี่ยคุณสังเกตดู ช่องติดกับตรงนี้นะ ก็จะเป็นช่องนี้กับช่องนี้ แต่เราจบงานด้วยช่องนี้ค่ะ เราก็ลงหนึ่งตรงนี้1ช่อง เดี๋ยวเราถักมาก่อน ถักมาจนถึงตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้อีก1ช่องนะ อันนี้ไปช้าๆนะ อันนี้คุณก็ทำตาม ลายไปก่อน เนี่ยค่ะพอเดี๋ยวมาถึงตรงนี้คุณก็ลงลายให้ตรงแถวเขา นี่นะคะก็ลงลายไป ทึบไปก่อน นี่ค่ะลงลายไปจนถัก ไปจนถึงอีกใต้วงแขนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีทีนี้ตรงระหว่างตรงนี้มันจะเท่ากันแล้ว มันจะตรงกันแล้วค่ะเนี่ยลายเขาจะตรงกันเห็นไหม ลายตรงนี้เนี่ยค่ะเขาจะตรงกัน ตรงนี้เขาก็จะตรงกัน เดี๋ยวมาเจอกันอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะตรงใต้วงแขนอีกฝั่งหนึ่งเลย นะคะคุณถักไปเลยนะ เดี๋ยวไปเจอใต้วงแขนเลยนะคะ ถ้ามาต่อนะก็ถักจนมาถึงใต้วงแขนอีกฝั่งหนึ่งแล้วเห็นไหมคะใต้วงแขนเนี่ยฝั่งนี้เขาก็จะเป็นลายแบบนี้ นะคะเราก็ถักมาจนถึงตรงนี้ เราก็จะลงลายตรงนี้ค่ะ2ลาย ลายที่1ก็คือตรงนี้ ทึบ2ลายตรงนี้เพื่อติดให้เขาติดกันตรงนี้กับตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่อันนี้เดี๋ยวทำใหม่หลุด เนี่ยค่ะถักมา จนถึงนี้2ช่องติดกันเนี่ยค่ะติดกับตรงนี้นะเห็นไหมสังเกตง่ายๆเลยก็คือช่องนี้กับช่องนี้เราก็ลงทึบไป นะคะ2ทึบเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็เว้นว่างไป2ช่อง แล้วก็ลงทึบนะคะนี่ก็จะเหมือนฝั่งนี้ เว้นว่าง2ช่องแล้วก็ลงทึบ2ช่องนี้ อย่างที่บอกถ้าใครจะไม่ทำลายคุณก็ทำช่องสี่เหลี่ยม ข้ามไปเลยอะค่ะ ทำช่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยข้ามมาเลยก็ได้นะ แต่ถ้าดูว่ามันโล่งไปคุณก็ทำแบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนึงเห็นไหม เนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ทึบ ติดกันเลยเนี่ยค่ะติดกับตรงนี้ เขาจะอยู่แถวเดียวกัน แถวนี้ที่ติดกับตัวนี้นะมันจะเป็นสับกันแล้วก็ เนี่ยค่ะเหมือนกันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วทีนี้คุณก็ข้ามมาลงลาย ที่นี่เลยเหมือนเดิมค่ะ คุณก็ถักมาเลยนะ ถักตามแถวเลยอะค่ะตอนนี้ เนี่ยค่ะคุณก็ถักมาลงลาย ให้ตรงกับตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะ มาต่อนะจ๊ะ อันนี้ ถักมาจนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งจบแถวแล้วนะเนี่ยจะจบแถวแล้วเห็นไหมตัวมาร์กเนี่ยคือจะจบแถวแล้วคุณก็เหมือนเดิมเนี่ย ถักมาใต้วงแขนฝั่งเนี่ยก่อนจบแถวเนี่ย ก็ลง2หลัก นะคะขอโทษทีค่ะลง2ช่อง เนี่ยนะติดกับตรงนี้นะเห็นไหมสังเกตดูนะแล้วก็เว้นมา2ทีนี้อย่างที่บอกคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำให้เขาติดกันตรงนี้นะเผอิญเราจุดจบเนี่ยคือเราจบตรงนี้นะคะ เนี่ยเราก็เลยจะต้องลงตรงนี้อีก1ช่องแล้วก็เชื่อมติดกันตรงนี้ คุณได้แบบนี้ลงหลักแบบนี้มาแล้วก็ลงในนี้อีก2หลักนะคะ ลงไปในนี้อีก2หลัก1 2เนี่ยค่ะแล้วก็ เชื่อมหากันเลย1 2 3แทงไปแล้วก็ดึง นี่เขาจะได้ลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะเหมือนกันเห็นไหม1 2ตรงนี้ก็จะเป็น1 2ทีนี้แถวต่อไปเนี่ยคุณก็ทำตามลายเลย คุณทำ เหมือนเดิมตัวนี้ก็ขึ้นหลัก ขึ้นโซ่3นะ เฉพาะแถวที่เป็นตรงเป็นทำสี่เหลี่ยมนะก็จะขึ้นโซ่3 1 2 3แล้วก็ลงหลักให้เขาค่ะ ค่ะ นี่นะ แล้วคุณก็ข้ามมาเหมือนเดิมมาถึงตรงนี้เลย ลงเป็นช่องแบบนี้ เนี่ยค่ะ นะคะ เพื่อจะมาทำลายตรงนี้ อันนี้ลายชั้นที่2นะ ก็ลงทึบ1เว้น1แล้วก็ทึบ1ช่อง นะคะ ทึบ1ช่องแล้วก็เว้น1ช่อง แล้วก็ทึบอีก1ช่อง นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ คุณก็ถักวนมาเลยนะ เรามาเจอกันอีกทีใต้วงแขน นะคะ มาต่อนะคะ ก็ถักมาใต้ถึงใต้วงแขนแล้วนะ อันนี้เป็นลายชั้นที่2แล้วนะ ลายนี้เป็นของชั้นที่2 ใต้วงแขนเนี่ย อันนี้คือลายที่เราจบไปแล้ว เห็นไหมคะ ถัดไปเนี่ยเราจะต้องให้ตรงกัน ตรงกับตัวนี้ เห็นไหมคะ ก็จะตรงกัน ส่วนใต้วงแขนเนี่ยก็อย่างที่บอกก็ทำลายขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งลาย ก็คือทึบแบบธรรมดานี่แหละ ก็ถักมาค่ะ ก็ตามลายเลยทึบ เดี๋ยวก็จะทึบ3ชั้นเหมือนกัน ก็1 2 3เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นทึบตามนี้เลยนะ ตามแบบนี้เลย แล้วก็เว้น2เนี่ยค่ะ แล้วก็ทึบ ก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ คุณก็ถักมาจนถึงฝั่งนี้ ฝั่งก่อนที่จะจบเนี่ยนะ ให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ใต้วงแขนนะ เห็นไหม คุณก็ทึบเหมือนกัน ทึบ2ทึบเนี่ย แล้วก็เว้นเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ทึบตรงนี้นะคะ แล้วก็คือตรงนี้คือจบงาน ก็เชื่อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็ถักมา จะจบแถวแล้ว เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ใต้วงแขนก่อนจบแถวเห็นไหม ตัว mark คือตัวที่เราเป็นจุดเริ่มต้นกับจุดที่ว่าเราจบตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนที่ mark แล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เหมือนเดิม คุณก็ถักมา ถักตามลายมานะ เนี่ย ถักตามลายมาเลย นะคะ จนมาถึงตรงนี้ก็ลงแบบนี้2ทึบ2 เว้น2 แล้วก็ตรงนี้ก็มันเหลือต้องอีกทึบอีก1เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถัดไปเนี่ย ชั้นถัดไปเนี่ย คุณก็จะง่ายแล้ว เพราะจะลงตามลายและ ตามแถวเลยอะค่ะ ตามด้านล่างเลย แล้วก็เชื่อมหากันเลยนะ 1 2 แถวต่อไปยังเป็นชั้นที่3ของลายอยู่นะ คะ ก็ยังเป็นโซ่3อยู่นะ แล้วก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ลงช่องเนี้ยทึบ ยังทึบอยู่นะคะ แล้วคุณก็ลงตามลายในชั้นที่3ก็คือทึบหมดเลย เนี่ยค่ะ คุณก็ลง ตามลายเลย คุณถักไปแล้วก็ลองสวมใส่ดูนะคะว่า มันได้ขนาดที่เราไอ้นี่ไหม เพราะว่าเดี๋ยว ถักไปเนี่ยค่ะ ให้ถึงขนาดที่ว่า ใต้สะดือหรือก่อนสะโพกอะค่ะ แล้วก็เราจะเพิ่มมา เหมือนจะทำให้มันบาน กระโปรงมันบานออกอะค่ะ เดี๋ยวคุณถักลงไปเลยนะ อย่างเงี้ย นี่คุณก็ลงหลักตรงนี้ เหมือนเดิม ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทึบหมดเลยนะ ชั้นที่3เนี่ย นี่ค่ะ คุณถักไปเลยนะ ถักจนมาจบแถวเลยนะคะ มันก็จะเหมือนเดิมเลย นะคะ ให้ดูหน้าตา นี่ เห็นไหม เนี่ย คุณถักมาจนถึงใต้วงแขนเลย เพราะว่าใต้วงแขนก็ชั้นนี้ก็จะเหมือนกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือตอนจบแถวเลยนะ นะคะ คุณถักไปเลยนะ อันนี้คือหน้าตานะ เห็นไหม ยาวลงมาแล้ว คุณก็วัดดูแล้วกันว่าขนาดคุณได้ที่ต้องไอ้นี่ไหม อันนี้ 36 พอดีเลยของคนถักก็ ขนาดได้แล้วนะคะ ถ้าบางคุณอยากได้ กว้างกว่านี้ตอนก่อนที่คุณจะเชื่อมใต้วงแขนคุณก็เพิ่มไปนะ เพิ่มไป สัก ถ้าคุณเพิ่มตรงเนี้ย อย่างของในคลิปเนี่ย 4 นะ 4 ช่อง 4 ช่องมันก็จะ 4 ช่องเนี่ยมันจะไม่ได้1ลาย คุณก็เพิ่มเป็น1ลายไป ฝั่งเนี้ย1ลายก็คือ8ช่อง ข้างละ1ลายก็คือข้างละ8ช่องอะค่ะ นะ 8คูณ3 แล้วก็ลบอีก1นะคะ คุณก็เพิ่มไป แล้วก็ถ้าเพิ่มปุ๊บ มันจะได้1ลายเลย 1ลายเนี่ยคุณก็ทำตามลายได้เลย ไม่ต้องมาทำแบบนี้นะ ในลาย ถ้าเกิดคุณได้ ถ้าคุณเพิ่มนะ เพิ่ม8ช่องไปนะ คุณก็จะได้เป็นลาย1ลายเลย แต่ในตรงนี้เราเพิ่มแค่4ช่อง เห็นไหม 4ช่องมันก็จะไม่ได้1ลาย ก็เลย adapt เอาเนาะ ก็เป็นแบบนี้ไปนะคะ ก็คุณก็ถักมาตรงนี้ก็เหมือนเดิม ทึบมาค่ะ แล้วก็เว้น2อย่างนี้ แล้วก็ทึบ แล้วก็ถักวนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบงาน แล้วก็เดี๋ยวเริ่มต้นให้ดูอีกทีนึง แล้วคุณก็ไปถักกันยาวๆได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะ ก็ ชั้นเนี้ย ชั้นที่ อันนี้ใต้วงแขนนะ ลายที่1 แล้วก็อันนี้ลายที่2นะคะ จบแล้ว นะคะ จนมาถึงตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็เหมือนเดิม ลงไป3หลัก เนี่ยค่ะ ทีนี้จบแถวก็เหมือนเดิมนะ ตัวนี้นะคะ จบโดยการเหมือนเดิมค่ะ ก็ลงหลักไปก่อนตามหลัก ตามลายเลยอะค่ะ แล้วคุณก็เชื่อมหากันในหลักที่3นี่ อันนี้คือจบแล้วนะ ต่อไปเนี่ยจะง่ายแล้ว ต่อไปเนี่ยจะทำเป็นตารางเห็นไหม เป็นตาราง ทำเป็นเนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยม 2แถว 2แถวเสร็จ คุณก็ขึ้นโซ่5เลยนะ สองแถวเสร็จ คุณโซ่5คุณก็ถักตารางจนมาถึงตรงนี้ แล้วก็ลงลายให้ตรงกันกับตรงนี้ แค่นั้นเอง ทีเนี้ยจะทำตามเนี่ยค่ะ พอจบแถวนี้เสร็จค่ะ คุณก็ขึ้นโซ่5แล้วก็ถักเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ คุณก็ทำแบบเนี้ย2แถว ชั้นถัดไปก็จะตรงกับลายนี้นะคะ ตอนนี้คุณทำแบบนี้ไปก่อน 2 แถวนะ แล้วก็ชั้นถัดไปก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ พอเสร็จชั้นนี้เสร็จมันก็จะตรงกับลายนี้แหละนะคะ เนี่ยเราก็จะตรงกับตรงนี้นะ ตรงใต้วงแขนก็จะตรงกับชั้นนี้นะคะ มันก็จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ย พอชั้นนี้จบคุณก็มาทำต่อชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้ก็ลายเขาก็ตรงกับตรงนี้ เนี่ยลายเขาจะตรงกันนะคะ พอมาถึงชั้นนี้คุณจะขึ้นโซ่3ถึงชั้นตรงเนี้ยที่จะเริ่มตรงเนี้ยเป็นโซ่3เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยโซ่3แต่ถ้าเกิดจบชั้นนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ คุณขึ้นถัดไปเนี่ยจะเป็นโซ่5นะคะ ไม่ได้ยากเลย คุณก็ถักไปจนถึงขนาดที่ว่าใต้สะดือคุณนะคะ หรือว่าจะก่อนสะดือแล้วแต่คุณเลยว่าอยากจะขยายช่วงไหนนะ เนี่ยค่ะ ก็เห็นไหม มันก็จะเป็นเสื้อลงมาเนี่ย เราก็ถักลงมาจนถึงขนาดที่ว่าเราต้องการนะคะ คุณก็ถักไปแล้วก็ใส่ไป มีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากจะขยายเหมือนอยากให้มันเป็นตัวขยายขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คุณก็เปลี่ยนเข็ม โทษทีเมื่อกี้เข็มนี้จากเข็ม 1.5 ใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะเป็นเข็ม 1.75 นะคะ เพื่อขยายก็ได้ หรือถ้าไม่อยากขยายให้มันบานก็เดี๋ยวมาเพิ่มกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเราจะเพิ่มกันยังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นทรงตรงลงมา แล้วก็เพิ่มนิดหน่อยตรงช่วงสะโพกเนี่ย คุณอาจจะเปลี่ยนเข็มก็ได้นะ เพราะถ้าสะโพกคุณไม่ใหญ่มากนะ คุณก็จะเปลี่ยนเข็มเอานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือตอนที่ได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะ คุณก็ถักลงไปเลยนะคะ ว่าคุณจะได้ขนาดเอาเท่าไหร่ ก็ปกติก็จะเป็นอยู่ช่วงเลยสะดือมานิดนึงก่อนสะโพกอะค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที คุณก็ถักไปเลยนะคะ ให้ได้ขนาดที่คุณต้องการเลยนะ